ว่าไงครับ
どうですか？
เมื่อสี่ปีก่อน
にねんまえ、
ฉันเพิ่งถูกย้ายมาโรงเรียนนี้ในฐานะคุณครูสอนภาษาอังกฤษ
私は英語教師になって、この学校に転任してきたばかりでした。
ฉันทำงานอย่างหนักเพื่อให้ปรับตัวได้ไว
早く馴染もうと努力していて、
และฉันก็เพิ่งเริ่มที่จะจำหน้าของเด็กนักเรียนและก็ชื่อของพวกเขา
やっと周りの顔と名前を覚えてきた頃です。
วันหนึ่งหลังเลิกเรียน
放課後、この屋上で一息入れてたところに、
ฉันมาพักหายใจบนดาดฟ้า แล้วโทชิโร่คุงก็วิ่งผ่านฉันไป
敏郎くんが逃げ込んできたんです。
เป็นอะไรไหม
どうしたのって聞いたら、
ฉันถามเขา เขาหันมาทำท่าบอกให้ฉันเงียบ
人差し指を立てて、よく見たら
และฉันก็เห็นเลือดกำเดาออกจากจมูกเขา
鼻血を出してました。そして、
หลังจากนั้น มิโคชิบะคุงก็โผล่มา
その後、御子柴くんが敏郎くんを探しに現れたんです。
เหมือนกับว่าเขากำลังตามหาโทชิโร่คุงอยู่ ฉันบอกกับเขาว่าฉันไม่เห็นโทชิโร่คุง
私は見てないよと答えました。だって、
เพราะหน้าของเขา
敏郎くんの表情が、
บอกทุกอย่างที่ฉันจำเป็นต้องรู้หมดแล้ว
状況を全部物語ってたから。
งั้นก็แสดงว่ามิโคชิบะสร้างปัญหาให้กับเขาจริงๆสินะครับ
御子柴のいじめを受けてたんですね。
いえ。
ค่ะ พอหลังจากนั้น
その後、
โทชิโร่คุงก็ได้บอกกับฉัน
敏郎くんから聞きました。
ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โทชิโร่คุงจะกลับบ้าน
御子柴くんたちと一緒に学校を出ると、
มิโคชิบะคุงกับเพื่อนของพวกเขาจะพยายามไถเงินเขาตอนแรกพวกนั้นก็ทำเพื่อความสนุก
遊びのお金を払わされるんだって。彼らも初めは冗談半分だったらしいんです。
พวกนั้นบอกว่าโทชิโร่คุง
敏郎くんがクラスの平均点を下げたから、
ทำให้คะแนนเฉลี่ยของห้องนั้นตกลง
お詫びにクラス全員にジュースをおごれと。
ดังนั้นโทชิโร่คุงต้องรับผิดชอบในการซื้อเครื่องดื่มเพื่อเป็นการขอโทษ
でも、
แต่แล้ว
それに御子柴くんは味を占めたようでした。
มิโคชิบะคุงก็ติดการกระทำแบบนั้น มิโคชิบะคุงมีเกรดที่ดีเขาก็เลยเสนอว่าจะเป็นผู้ติวให้กับโทชิโร่คุง
彼は成績が良くて、補習してやると言っては、
และหลังจากนั้นเขาและพวกเพื่อนๆก็จะพาโทชิโร่คุงออกไป
取り巻きと一緒に敏郎くんを連れ出し、授業料を取ったんだそうです。
แล้วก็รีดไถเอาเงินค่าติวนั้น
母さんが働きに出てる日は、
เมื่อแม่ของโทชิโร่คุงนั้นไปทำงาน
敏郎くんの家にも押しかけていき、
คนพวกนั้นจะบุกเข้าไปที่บ้านของโทชิโร่คุง แล้วก็เอาเงินที่แม่ของเขาเตรียมไว้ให้โทชิโร่คุงสำหรับอาหารเย็นไป
夕食にと置いてあったお金も、授業料として何度も取った。そして、
และเมื่อถ้าเขาไม่สามารถจ่ายเงินได้
敏郎くんがお金を払えないとき、
พวกนั้นก็จะอัดโทชิโร่คุงที่โรงเรียน หรือไม่ก็ทำให้เขาเปียกโชกในห้องน้ำ
学校で殴られたり、トイレで土下座をさせられたんです。
มีใครเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ้างไหม
誰もその様子を見てなかったんですから。
พวกเราคุณครูไม่เห็นเลย
少なくとも、私たち教師は、
แต่มีนักเรียนบางคนเห็น
生徒らの中には見てた子もいました。
ถึงแม้ว่าฉันจะไปรายงานให้กับคุณครูที่คอยดูแลเด็กพวกนั้นอยู่
それで私は、彼らの担任の先生に報告をしたんです。
ฉันบอกเขาทุกอย่างที่โทชิโร่คุงได้บอกกับฉัน
敏郎君から聞いたことを全部。その先生はベテランで、
คุณครูคนนั้นเขามีตำแหน่ง เขาเป็นหัวหน้าคุณครูของฉัน
私よりもずっと経験豊富な学年主任でした。
ซึ่งมีประสบการณ์มากกว่าฉัน และนี่คือสิ่งที่เขาตอบกลับฉันมา
そしてこう言ったんです。
ตอนนี้พวกปีสามนั้นใกล้จะเรียนจบแล้ว
さんねん生はもうすぐ卒業だ。
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาสร้างความวุ่นวาย
もう学校が騒ぎ立てる時期じゃないと。
หวังว่าผมจะพูดได้ว่ามันน่าแปลกใจมาก
ありそうな判断ですね。
พูดตรงๆนะคะ
実際、
มันไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่จะระบุว่า
成績優秀な御子柴君をいじめ加害者と名指しするには
นักเรียนเกรด เอ อย่างมาชิบะคุงนั้นจะเป็นพวกชอบกลั่นแกล้ง
証拠がありませんでした。敏郎君の話を裏付ける
และเมื่อไม่มีหลักฐานหรืออะไรเลยมาสนับสนุนเรื่องราวของโทชิโร่คุงแต่ว่า
客観的な証拠が。でも、
มันน่าจะมีสักคนสิ
やっぱり何か介入して手を打つべきだったんです。
ที่ทำอะไรสักอย่าง ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆในตอนนั้น
私にはそれが分かってなかった。
先生。
ครูครับ
結局私がやっていたのは、
สุดท้ายสิ่งที่ฉันทำทั้งหมดก็แค่คอยสอดส่องดูแลโทจิโร่คุง
なるべく校内で敏郎君が一人きりにならないように目を配ることだけ。
ไม่ให้อยู่เพียงลำพังที่โรงเรียน มากที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้
それは
แต่สำหรับเขา
彼にとって何の役にも立ってなかったんです。だから
นั่นมันไม่เพียงพอ ดังนั้น
さん学期が始まる最初の朝、
เช้าวันแรกของภาคเรียนที่สาม โทชิโร่คุงก็แขวนคอตายในห้องตัวเอง
敏郎君は自分の部屋で首を吊りました。
ด้วยการใช้ผ้าขนหนู
ドアノブにタオルを引っ掛けて。
ผูกกับ ลูกบิดประตู และนั่นก็เป็นตอนที่คุณกดดันมิโคชิบะ
それであなたは御子柴を問い詰めた。
ถามเขาว่า
敏郎君をいじめてたんじゃないか。
เขาเป็นคนที่กลั่นแกล้งโทชิโร่คุงใช่ไหม
ええ、
ค่ะ
そうです。
ใช่แล้ว เมื่อสี่ปีก่อนคุณครูซาวะยืนหยัดต่อสู้กับมิโคชิบะ ในเรื่องที่เขาทำแย่ๆ ถึงว่าเธอถึงเก็บเรื่องนี้ไว้นานเหลือเกิน
御子柴君は
มิโคชิบะคุงบอกว่า เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องการกลั่นแกล้งนั่น
いじめなんて知らないと言いました。
เขาดูท่าหวาดกลัวมากเลย
さすがの彼も動揺していたようです。
ในช่วงที่เกิดเรื่องขึ้น
ただ私は
แต่เมื่อฉันได้ยินมาว่าพวกลูกขุนจะมาสืบสวนเรื่องนี้
いじめの調査に第三者委員会が入ると聞き、
ฉันคิดว่าความจริง
すぐに実態が明るみに出ると思いました。
จะปรากฏ มีการมอบแบบสอบถามให้กับนักเรียน
生徒たちから無記名のアンケートが取られたんです。
มีหลายคนที่เขียนสิ่งที่พวกเขาเห็นลงไป
そこに見たままを書き込んだという生徒も少なくありませんでした。
แต่ว่า
けど、
ผล
その後の裁判で、
การพิพากษา
いじめの事実は確認できなかったってことになったんですよね。
บอกว่าพวกเขาไม่พบหลักฐานของการกลั่นแกล้งเลยใช่ไหมครับ ทำไมพวกเขาถึงตัดสินแบบนั้น
そういうアンケートがされたんなら、
ทั้งๆที่มีแบบสอบถามบอกว่ามีการกลั่นแกล้ง
事実確認できたはずじゃ。
いじめを調べた第三者委員会は、直接当事者たちに聞き取りをしたわけじゃなかったんです。
มันไม่ใช่ว่าคณะลูกขุนพวกนั้น ได้ถามคำถามตรงๆกับคนที่เกี่ยวข้อง ยิ่งไปกว่านั้น
おまけにアンケートを取りまとめたのは
แบบสอบถามพวกนั้นยังถูกเก็บรวบรวมด้วยคุณครูคนเดียวกันกับคุณครูที่มีตำแหน่งคนนั้น
例の担任でした。
และแน่นอน
ところが彼は
เขาทำลายหลักฐานทั้งหมดที่นักเรียนเขียนถึงเรื่องการกลั่นแกล้ง
いじめを見たという回答を全部握りつぶしてたんです。
เขารู้ว่าเขาต้องถูกลงโทษโทษฐานที่เขาไม่สนใจในเรื่องที่มีคนรายงานไปให้กับเขา
自分がいじめの報告を受けたのに黙殺してたと知れれば責任を問われるから。
แล้วคณะลูกขุนพวกนั้นจะมีไว้ทำไม
それじゃあ何のための第三者委員会なのかわからない。
มีบางคนพยายามบอกเรื่องที่มีการกลั่นแกล้งขึ้นทางออนไลน์
ネットには校内のいじめを指摘する声もありましたが、
แต่นั่นก็ไม่เพียงพอ
ほんのわずかでした。
พ่อของโทชิโร่คุงอาศัยอยู่ที่โตเกียว
敏郎君の父親は都内に別居。
ส่วนแม่เขาก็ทำงานตลอดทั้งวัน
母親も日中はお勤めされてて、
ดังนั้นพวกเขาทั้งคู่จึงไม่รู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียน
学校の内情に詳しくありません。そこにつけ込んで、
ราวกับจะปิดบังความจริง
あの担任は
คุณครูคนนั้น ยังบอกอีกว่าไม่เคยเกิดเรื่องพฤติกรรมแย่ๆพวกนั้น
いじめはなかったと押し通したんです。校長にも理事長にも言わずに独断で。
เขาไม่เคยคุยเรื่องนี้กับคุณครูใหญ่หรือผู้อำนวยการ เขาแค่ตัดสินใจเรื่องนี้ด้วยตัวเขาเอง
そして第三者委員会は、
และก่อนที่มิโคชิบะคุงจะได้จบการศึกษา
御子柴君たちが卒業する直前、
ก็ได้มีคำตัดสินออกมาว่าไม่มีหลักฐานของการกลั่นแกล้งเกิดขึ้นนั่นคือคำตัดสินที่คุณก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วตอนนี้
いじめの事実は確認できなかったと調査結果をまとめました。
นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย คุณรู้ไหม
日本では今、
ในญี่ปุ่นรวมทุกชั้น
小学生から高校生まで子供が年間
มีนักเรียนสามร้อยคนฆ่าตัวตายทุกปี
さんびゃくにん自殺しているそうです。
มีน้อยกว่าสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ระบุได้ว่าเกิดจากการกลั่นแกล้งจริงๆ
そのうちいじめが原因とされるものはさんパーセント以下。
ในคดีของโทชิโร่คุง
敏郎君のケースはそこに含まれないと判断された。
ไม่ได้รวมอยู่ใน สามเปอร์เซ็นต์นั้น แต่คุณอิฮาร่าซัง
だいさん者委員会の報告に
ก็ไม่พอใจกับคำตัดสินนั้น
江原さんは納得できませんでした。
เขาก็เลยฟ้องโรงเรียนเซเรียว
それで星稜高校に訴えを起こしたんです。
เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายในการที่ทำให้โทชิโร่คุงต้องฆ่าตัวตาย
敏郎君の自殺に対して損害賠償を求めると。
การพิจารณาคดีถูกยื่นออกไป
裁判が長引いて、私にも証言台に立つ機会が回ってきました。
และฉันก็ยังได้ถูกเรียกไปเป็นพยานอีกด้วย แน่นอนฉันตั้งใจจะเปิดเผยทุกอย่าง
もちろん私は敏郎君に聞いたまま
ที่ฉันได้ยินมาจากโทชิโร่คุง
全てを言うつもりでした。でもその時、
แต่ก่อนที่ฉันจะได้ทำแบบนั้น
あの担任が
คุณครูคนเดิมคนนั้นก็มาพร้อมกับทนายของโรงเรียน
学校側の弁護士を連れて、私に何を証言するつもりか
และถามฉันว่าฉันจะไปให้การในศาลยังไง
問いただしてきたんです。
ผมเดาว่าพวกเขาคงไม่อยากให้คุณพูดที่จะทำให้พวกเขาดูแย่สินะ
自分に都合の悪いことを言われちゃ困ると。
ええ。
ค่ะ และนั่นก็เป็นตอนที่ฉันรู้ว่า
アンケート隠しがあったことは、
เขาทำอะไรกับแบบสอบถามพวกนั้น
私もその時初めて聞かされました。
พวกเขาไม่มีทางเลือก
あちらも私を味方に引き入れるために
นอกจากจะเปิดเผยเรื่องทุกอย่างให้ฉันรู้
全部さらけ出すしかなかったんです。
และพยายามให้ฉันไปเข้าข้างพวกเขา ฉันเดาว่าพวกเขาคงจนตรอกจริงๆ
そこまで追い詰められてたんでしょうね。
ฉันเป็นผู้ใหญ่คนเดียวเท่านั้น
私は
ที่ได้รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับโทชิโร่คุง
敏郎君にいじめの相談を受けたただ一人の大人でした。彼は
เพราะท้ายที่สุด
ご両親にも最後まで言えなかったんだと思います。
ฉันไม่คิดว่าโทชิโร่คุงจะบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ของเขา
でもだからこそ、
และด้วยเหตุนี้แหละ
敏郎君がいじめを受けていたという
มันถึงไม่เคยมีหลักฐานยืนยันว่ามีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้น
客観的な証拠は何も残ってなかったんです。彼の相談を録音してたわけでもありません。
มันไม่ใช่ว่าฉันจะบันทึกเสียงตอนที่เขาคุยเรื่องนี้กับฉัน และฉัน
私自身が
ก็ไม่ได้เห็นการกลั่นแกล้งเกิดขึ้นด้วยตาตัวเอง
実際のいじめを目撃したこともなかった。すると、
ทนายความของโรงเรียนเห็นจุดนี้แล้วก็บอกกับฉันว่า
それを知った学校側の弁護士は、私にこう言いました。
กฎหมายจะให้ความบริสุทธิ์จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าผิดจริง
法律は疑わしきは罰せずだと。
และถ้าฉันไม่สามารถ
確実にいじめを立証できないのであれば、
หาหลักฐานมายืนยันได้ชัดเจนพอฉันก็ไม่ควรจะไปตั้งข้อสงสัยกับมิโคชิบะคุง
御子柴君の名前を出すべきではないと。
そして逆に、
ดังนั้นพวกเขาก็เลยบังคับคุณให้คุณให้การในศาลว่าไม่มีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้น
いじめはなかったと証言するよう言われた。
ええ。
ค่ะ ผมแน่ใจว่า
先生にとって
มันคงเป็นการตัดสินใจที่ลำบากมากสำหรับคุณ
難しい判断だったと思います。
ฉันน่าจะบอกความจริงไปในฐานะพยานวันนั้น
私は証言台で事実を言うべきでした。でも別の日には、
แต่ก็มีบางครั้งที่ฉันคิดว่า
やっぱり他にどうしようもなかったと思い直してしまう。
มันไม่มีอะไรที่ฉันสามารถช่วยได้ และฉันก็ยังคงคิดอยู่แบบนั้นเสมอทุกๆวัน
今日までずっとその繰り返しです。
หรืออีกในหนึ่งก็คือ
ただ、
ฉันไม่เชื่อว่าเป็นแบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
自分がひゃくパーセント正しかったと思えた日はありません。
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณครูที่เก็บแบบสอบถามคนนั้น
その後、アンケートを握りつぶした担任は。
เขาถูกย้ายไปโรงเรียนอื่น
もうよその学校に行きました。
และเขาก็น่าจะยังสอนอยู่ที่ไหนสักแห่ง
今もどこかの教壇に立っているはずです。
ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเลย
そうでした。
แต่ฉันก็ไม่มีสิทธิ์
私にその先生を責める資格なんてありませんけど。
ไปโทษเขาซะทุกอย่างหรอกนะคะ เดี๋ยวนะ แล้วอีฮาร่ารู้เรื่องนี้ได้ยังไง ว่ามิโคชิบะเป็นคนที่กลั่นแกล้งจริงๆ เพราะมันไม่มีหลักฐานแน่ชัด จนทำให้เขาสามารถตัดสินใจฆ่าคนได้ เออคือ
あの、先生は
คุณครูครับ เกี่ยวกับเรื่องที่มิโคชิบะเป็นคนกลั่นแกล้ง
御子柴のいじめがあったことやアンケートが握りつぶされたこと、
แล้วก็แบบสอบถามพวกนั้นถูกขจัดทิ้งไป
他にも誰かに言いました？
คุณเคยบอกเรื่องนี้กับคนอื่นไหมครับ
いえ、
ไม่ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะ
言ってません。
คุณยากามิคะ
八神さん、
ฉันน่ะนะ
私ね、
สมัยที่เป็นนักเรียน
自分が学生だった時にも
ก็เคยเห็นการกลั่นแกล้งเกิดขึ้นเหมือนกัน
目の前でいじめがあったんです。
มันมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งในชั้นเรียนของฉัน
男の子が
ที่เขาก็ถูกกลั่นแกล้งมากเกินไป
同級生たちに追い詰められて
จนเขากระโดดจากดาดฟ้าของโรงเรียน
校舎の屋上から飛び降りました。
จากดาดฟ้าเหรอครับ
なんとか命は助かったんだけど、
ถึงแม้ว่าเขาจะรอดมาได้ แต่ว่าเขาก็อยู่ในอาการโคม่ามาตลอดสิบสาม
じゅうさんねん経った今も昏睡状態です。
ปี
ずっと眠ったままその子は。
เขาได้แต่นอนหลับไม่รู้สึกตัว เขาก็คือมิซุรุคุงและไม่มีใครรู้เลยว่าเขาจะลืมตาตื่นขึ้นมาได้อีกเมื่อไหร่
みつるくんはこの先目を覚ますかどうかもわかりません。
แม่ของเขาเลี้ยงเขามาด้วยตัวคนเดียวถึงแม้ว่าจะต้องทำงานให้กับทางรัฐบาลเต็มเวลา
お母さんが一人お役所に勤めながら一生懸命育ててたので。
เป็นเรื่องเศร้าจริงๆครับ
お気の毒です。
คุณครูของเด็กคนนั้นรู้ว่ามีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้นแต่เขาก็ทำเป็นไม่สนใจมัน
その時の担任は、みつるくんがいじめられてるところを見ても、
สิ่งที่เขาว่ากล่าวตักเตือนพวกกลั่นแกล้งพวกนั้นก็มีแค่ว่าอย่าทำเกินไป
やりすぎんなよと見過ごしていたんです。
หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นทางสังคมก็ได้ลงโทษเขา
後で世間のバッシングを受けて教職を追われました。
เขาก็เลยเลิกเป็นคุณครูไป
なのに、
แต่ในคดีของโทชิโร่คุงนั้น
敏郎君の件では
ไม่มีใครมารับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นเลย
誰もが責任を免れた。
รวมทั้งฉันด้วย
私も含めてです。
ถ้ามีใครสักคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้น
誰かが責任を取らなきゃいけないとしたら、その一番手は御子柴です。
มิโคชิบะ ก็น่าจะเป็นคนแรก ผมเชื่อว่าอิฮาร่า
江原さんもそう考えたんだと思います。
ก็ต้องคิดแบบนี้เหมือนกัน คุณรู้ไหมว่าตอนเด็กฉันฝันอยากเป็นอะไร
子供の頃私は
ตอนนั้นฉันใส่ซื่อฉันต้องการที่จะเป็นครู
無邪気に先生になるのを目指してました。
แต่หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นกับมิซุรุคุง
みつるくんのことがあってからは
ฉันยิ่งรู้สึกมันแรงกล้ายิ่งขึ้น
使命感すら覚えました。
แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
私には何もできなかった。
ฉันเริ่มที่จะเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสี่ปีก่อนแล้ว ฉันคิดว่าฉันพร้อมที่จะไปเจออีฮาร่าแล้ว ฉันน่าจะกลับไปที่โยโกฮาม่าเก้าเก้าและพักผ่อนซะหน่อย นี่มันอะไรเนี่ยแล้วนายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ยินดีต้อนรับกลับนะครับคุณยากามิ อยากดื่มหน่อยไหมครับ เฮ้ยรับ ให้ตายเถอะนายทำตัวเองเหมือนกับอยู่บ้านเลยนะ
くつろいでんね。何の遠慮もなく。
ใครฉันเหรอทำไมนายหมายความว่ายังไงคุมานะแค่อยากจะคุยกับนายนะ
桑名、お前に用があって来てるんだぜ。
ยังไงซะฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าได้นั่งดื่มเบียร์และเล่นโชกิแบบนี้แม่คุณมีความสามารถมากมายเลยนะคุณไคโตะสมเป็นลูกผู้ชายจริงๆนายต้องการอะไรจากฉันผมรู้ว่าคุณหาอะไรอยู่คุณยากามิคุณกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการฆาตกรรมมิโคชิบะฮิโร่ใช่ไหมเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณถูกโจมตีจากแก๊งโยโกฮาม่าลิวเมง
俺に用事って何？
งั้นปล่อยให้ผมเป็นคนจัดการเรื่องนี้ดีกว่านะขอบคุณนะ
悪いけど手は足りてんの。
แต่ฉันจัดการได้ผมไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องนี้อย่างนั้นแหละในขณะที่นักสืบจากเมืองอื่นมาคอยตามสืบเรื่องฆาตกรที่นี่ผมไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นหรอกนายจะไม่เล่นตาของนายเหรอ
手は止まってるよ。早く勝負終わらせて帰んな。
เล่นเกมให้จบแล้วกลับบ้านไปซะ คุณไม่ต้องการใครบางคนที่รู้สถานที่เกิดเหตุดีหรอกเหรอผมพาคุณไปที่ไหนก็ได้ในอีจินโจทั้งบนดินและใต้นี่นายไม่ได้ฟังฉันพูดใช่ไหมผมจะให้ส่วนลดสำหรับการใช้บริการครั้งแรกด้วยนะผมแค่ทนไม่ได้ที่จะมีคนภายนอกมาเอาผลงานไปทั้งหมดนะผมก็เลยคิดว่าผมจะมาชิลที่นี่จนกว่าคุณจะยอมตกลง
つくもと杉浦がいいんなら
มาเป็นสุกุโมะและสุกุระที่จะตัดสินใจเรื่องนี้
ここは俺んちじゃないし。
มีพวกเพิ่มขึ้นมาก็ดีนะครับบางครั้งหลายหัวก็ดีกว่าหัวเดียว ผมก็ไม่มีปัญหานะครับ ฉันชอบออฟฟิศของพวกนายนะมันทำให้ฉันเหมือนรู้สึกอยู่บ้านเลย เออคุณยากามิครับ
八神氏、
มันมีฟอรัมในอินเทอร์เน็ต
ネットの掲示板で江原のことが取り上げられてますよ。
ที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องอีฮาร่าพวกเขาบอกว่าบางทีเขาอาจจะเป็นคนฆ่าคนที่กลั่นแกล้งลูกชายของเขาเพื่อเป็นการแก้
自殺した息子さんのためにいじめっ子を殺してたんじゃないかと。
マジか。
แค้นนะครับจริงเหรอพวกเขามาถึงตรงนั้นแล้วอย่างนั้นเหรอ
もうそこまで。
見てください。
ลองดูสิครับมาก่อนครับนั่งก่อน
どうぞこちらへ。
ไอ้คุณครูฝึกสอนเลวนั่นบีบบังคับให้เด็กนักเรียนต้องฆ่าตัวตายมิโคชิบะเป็นไอ้พวกโรคจิต
教育実習生は過去にいじめ自殺を引き起こした。サイコパスミコシバ。江原は痴漢の皮をかぶった正義。
อีฮาร่าคือผู้ผดุงความยุติธรรมในคราบของคนหื่นกามถ้าคุณถามฉันนะ
いろいろありますな。
これって結構騒ぎになってる。
งั้นมันก็เป็นข่าวใหญ่มากเลยสินะ
今まさに誰かがこの話題に火をつけようとしてる。といったところでしょうか。
คนเรามักชอบ โหมไฟให้แรงขึ้นนะครับ และนี่ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น
その誰かって、
คนเราชอบอย่างนั้นเหรอ คนที่ฆ่ามิโคชิบะนั่นนะนะ
もしかして御子柴を殺したやつら。
そう判断するのはまだ早いかもしれませんがね。
ตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจนะครับ
そっか。
อย่างนั้นเหรอแต่ว่ามีโพสต์บางโพสต์ที่น่าสงสัยอยู่
ただ気になる書き込みもあります。
อย่างเช่นอันนี้ครับ
江原が裁判中、
ระหว่างพิจารณาคดีอิฮาร่าได้ทำนายชัดเจนเลยว่าจะเจอศพของมิโคชิบะที่ไหนข้อมูลนั้นไม่เคยถูกเปิดเผยจนกระทั่งเมื่อเร็ววันนี้แล้วทำไมล่ะเพราะหัวข้อข่าวใหญ่ที่หนังสือพิมพ์เล่นกันก็คือตำรวจโรคจิตถูกจับข้อหาล่วงละเมิดทางเพศแต่ก็อย่างที่มันเป็นวงจรของข่าวก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพราะคดีล่วงละเมิดทางเพศไม่พอที่จะพาดหัวข่าวอีกต่อไปแล้วล่ะครับก็อย่างที่ฉันบอกไงและน่าฉันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนะเว้ย
御子柴の死体発見を言い当てたと。その件はこれまでゴシップ誌ですら取り上げてなかったのに。マスコミもお茶の間も痴漢で捕まったハレンチ警官を叩けるだけ叩けた。それでもニュースとして旬が終わったんでしょう。後の裁判でどんなやり取りがあろうと気に留められません。だからそういう話に俺も
นายคิดว่าคนที่ฆ่ามิโคชิบะมีมากกว่าหนึ่งหรือเปล่าล่ะไอ้บ้าพวกนั้นก็ยังวิ่งเล่นอยู่ที่เมืองนี้อยู่เลย มันก็ผ่านมาสองเดือนแล้วนะ ใครจะไปรู้ว่าพวกนั้นจะยังอยู่ที่เมืองนี้หรือเปล่า และอีกอย่างมันก็เป็นอีกวันที่สงบสุขในอีจินโจไม่ใช่หรือไง มันขว้างมาจากข้างนอก แก๊งโยโกฮาม่าหลิวแมงนี่นะไอ้พวกหน้ากากขาวอีกแล้วลุยกันเลยคู่หู แล้วเจอกันนะ <laughs> ไม่เลวเลยนี่หว่า คราวนี้นายหนีไม่พ้นแน่
もう諦めろって。
เดี๋ยวนะ ที่นี่มัน นายล่อฉันมาที่นี่อย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันไม่ถูกจ้างมาเพื่อเอาชีวิตนาย งั้นทำไมนายถึงถอดหน้ากากออกล่ะ เพราะนับตั้งแต่นี้ นายถูกแบนออกจากอีจินโจ ฉันชื่อเทโซ ว่าที่สมาชิกแก๊งโยโกฮาม่าหลิวเมง หัวหน้าหน่วยหน้ากากขาวแห่งแก๊งโยโกฮาม่าหลิวเมง เทโซ นายยิบเราว่านายจัดการเด็กๆของฉันไม่นานมานี้ นายหมายถึงไอ้คนพวกนั้นที่พยายามเล่นงานฉันจากด้านหลังสินะ บางทีถ้านายไม่ขัดขืน นายอาจจะเจ็บน้อยกว่าที่นายกำลังจะเจอ ใครเป็นคนจ้างพวกนายมา งานนี้ฉันรับมาจากผู้ที่มีอำนาจมากกว่าอีกที ฉันไม่รู้ว่าใครจ้างพวกเรา และฉันก็ไม่สนใจด้วย แต่ถึงอย่างนั้นการได้อัดนักสืบสักคน มันก็ฟังเป็นเรื่องน่าสนุกดี ห้ามใครมาแตะต้องไอ้หมอนี่นะ ฉันอยากจะรู้ว่าข่าวลือน่ะเป็นจริงไหม ดังนั้นฉันขอชิมมันก่อนก็แล้วกัน มาสนุกกัน อย่ากะเม มาเลยเทสโซ
からでも来な。
ดูลาดเราก่อนนะครับ มันยังไงสิ อุ้ย โอ้ย มันไวว่ะ อุ้ย เลือดไหลด้วย โอ้โห มันหลบว่ะ โอ้โห ว่องไว ว่องไว อุ้ย เอาเก้าอี้ไปกินดีกว่ามั้ง มาสิครับ เก้าอี้รัวๆ มาโดนอีกที เอ้า ตีไปทางไหนเนี่ย โอ้ หันมั่วซั่วไปหมด อุ้ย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  อะไรเนี่ย อยู่ๆก็มาข้างหลัง เอากลวยไป บ้าเอ้ยเทโซ เอาก็เขาบอกแล้วไงว่าอย่าแตะต้องฉันน่ะ ข้างล่างระวังหน่อยนะ มาช้าไปหรือเปล่าคุณไคโตะ เออโทษทีโทษทีไอ้พวกนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ เฮ้ยหนีได้แล้วนะถ้ายังอยู่ต่อแล้วก็มีชีวิตก็ไม่พอหรอก ก็นั่นสินะ แล้วใครจะชดใช้ค่ากระจกให้ซุกุโมะล่ะ ฮะ อ่าเข้าใจแล้วนะฉันจ่ายให้ก็ได้ไปกันเถอะ ถ้าอย่างนั้นก็ตกลง โอ้โหทางสะดวกแล้ว จะไปเดี๋ยวนี้ละ เอาละทีนี้ฉันไปได้หรือยัง
帰っていいのかな？
เดี๋ยวก่อนพี่
ああ、
เออ นายชื่ออะไรนะ
お前なんだっけ？
เทสโซใช่ไหม
テッソ？
นายเก่งกว่าที่ฉันคิดไว้ จัดการคนได้ตั้งมากขนาดนี้
この人数相手に大した
ยอดเยี่ยมไปเลยเพื่อน
褒めてやるよ。
どうも。
ก็ขอบคุณนะ
褒められついでにさ、
ทีนี้เมื่อนายชมฉันแบบนี้ทำไมนายไม่บอกฉันล่ะว่าใครจ้างนายมา
あんたらの雇い主のこと教えてくんない？
ฉันไม่ได้บอกเลย
言ったろ。あいにくそんなもんには興味がない。
ฉันไม่สนใจที่จะทำแบบนั้นหรอกนะ งั้นอย่างน้อยนายช่วยปฏิเสธได้ไหม
じゃあせめて、次また同じ依頼が来たら断ってくれ。
ถ้ามีใครมาสั่งให้นายทำกับฉันแบบนี้อีก
お前がこの町を出て行けばその後、
ทุกอย่างมันจะแก้ปัญหาได้แค่นายออกจากเมืองนี้ไป
同じ依頼が来たらその時は当然引く。
และแน่นอนถ้ามีคนสั่งมาอีกฉันก็จะรับมันอีก
って。
แต่ยังไงซะ นายไปได้แล้ว
今日はもう行っていい。
เฮ้ยนายทำได้ดีมาเลยเนี่ยไอ้เทสโซคนนั้นน่ะ
おい、うまいことやったな。
มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยในในเมือง
あのテッソってのは若い連中に人望があるんだ。
และรู้สึกเหมือนว่านายจะได้รับความชื่นชมจากเขา
あんた、あいつに一目置かれたぞ。
งั้นก็หมายความว่าเราไม่ต้องกลัวแก๊งโยโกฮาม่าลิวเมงแล้วสินะ
じゃあもう、香港入門は安全。うん。
เออเราก็สรุปแบบนั้นยังไม่ได้นะ
まあ、そうとは言い切れないが、
เพราะว่ายังมีหัวหน้าเด็กๆอีกหลายคน
他にも若いリーダーがいるし。いや、
แต่ดูเหมือนว่าพวกนั้นคงไม่พยายามเล่นงานนายจากข้างหลังอีกแล้ว
でもいきなり背中から襲ってくるようなことはもうないんじゃねえ。
และนั่น
それだけでもよしとしようや。
ก็หมายความว่าเป็นประโยชน์กับเรา ใช่ นั่นก็ถือว่าเป็นการก้าวไปข้างหน้า
ほんの少しだろうが
ถึงแม้จะเป็นก้าวเล็ก
前には進んだ。
ๆ เออ งั้นเรากลับไปที่สำนักงานของสคุโมะก่อนดีกว่านะ
つくもんとこに戻ろうか。
รู้สึกเหมือนว่าออฟฟิศของเขา
あいつの事務所には
จะต้องมาพัวพันกับเรื่องนี้เข้าซะแล้วสิ
とんだとばっちりだったな。
เอาละครับสำหรับวันนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ